สวัสดีครับ FC ครับ สวัสดีตอนเช้าวันที่13วันเข้าพรรษาครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้แอดกา สิมาสรุปตัวเลขในส่วนของน้องภูมิเนาะ ค่อนข้างที่ชัดเจนแล้วล่ะครับในส่วนของตัวเลขน้องภูมิว่ามีตัวใดนะครับถ้าแม่นหนักก็สิหนักตัวใดสิร่องตัวใดในส่วนตัวเลขน้องภูมิก็ได้เมื่อวานก็ทีมงานก็ได้ไปติดตามในส่วนของตัวเลขน้องภูมิมื้อนี้แม่น้องภูมิก็สิเดินทางมาตั้งพี่ละมาเผาญาติเพิ่น ญาติเพิ่นก็คือ พ่อของพ่อแม่น้องภูมิเนี่ย เพิ่นได้เสียชีวิตนะครับในวัยอายุ91ปี นะครับซึ่งก็เป็นตัวเลขที่ตรงกันครับ พ่อที่อยู่มาเลเพิ่นฝัน ว่าน้องภูมินำโชคไปให้ก็คือ19นะครับ9119เป็นเลขตัวเดียวกันแต่ว่าคนละ ค่าคนละแต้มครับพ่อแม่พี่น้องครับแต้มหลายแต้มหน่อยเนาะเดี๋ยวมื้อนี้สิสรุปสู่ฟังว่า เป็นจังได เลขที่ไปที่มาของแต่ละตัวนี่เป็นจังไดนะครับแต่ว่าตอนนี้มีตัวเน้นแล้วล่ะ ได้ความแน่ชัดแล้ว บ่ว่าสิหยิบให้พ่อ บ่ว่าสิหยิบให้แม่แล้วก็หยิบให้ FC แล้วก็คนที่เคยมีโชคมีชัยนำเพิ่นเนี่ยงวดนี้เพิ่นก็ได้มาขอโชคขอชัยจาก น้องภูมิน้องภูมิก็หยิบให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราสิมาสรุปกันว่าตัวใดเพิ่นหยิบให้ตัวใดเดี๋ยวผมเปิดข้อมูลก่อนเด้อครับ เปิดข้อมูลก่อนเพิ่นสิเขียนไว้ไสแน่บุ เมื่อวานนี่ก็ FC เพิ่น ก็บอกว่าสรุปให้แน่ตกลงน้องภูมิฮอดไสแล้วว่าซั่นแอดก็ รวบรวมข้อมูลเมื่อวานล่าสุดนะครับส่งทีมงานเข้าไปก็ แอดบ่ได้ไปเองหรอกส่งทีมงานไป หลังจากส่งทีมงานไปแล้วก็ได้ความแน่ชัดแล้วนะครับแต่ว่าเมื่อวานแม่น้องภูมิบ่ได้ให้สัมภาษณ์ แม่น้องภูมิก็ฝันดีครับ ก็ว่าฝันแล้วฝันดีว่าสั่นไปหลังจากที่เอาตัวเลขชุด ที่น้องภูมิหยิบทั้งเบิดนี่นะครับไปเสี่ยง
เอาไป
เดี๋ยวเราก็มาเบิ่งกันครับพ่อแม่พี่น้องครับว่าน่าสิเป็นตัวใดมีความชัดเจนจังไดนะครับ เดี๋ยวกำลังเปิดหาอยู่ข้อมูลอยู่ไสน้อบัดนี้ ข้อมูลบ่อยู่เหลี่ยมนี้บ่น้ออยู่เหลี่ยมใดน้อ เลขน้องภูมิอยู่ไสน้อนี่
เรียกน้องภูมิเหรอ ไม่หนีจะเปิดให้
เมื่อวานนี่ก็ให้ บุญนำโชค เพิ่นเดินทางไปพุนละทางอำเภอบ้านดุง
นี่ค่ะ
เมื่อวานก็แขกหลายเป็นตาหน่าย อยู่ร้านก็ได้เฮ็ด นำบ่หวาดบ่ไหวแนวอยู่แนวกินก็ได้ผู้ใดกายไปกายมาทั้งค่อยประดูทั้งอำเภอบ้านดุงก็แวะเวียนไปหาน้องภูมิได้
ค่ะเลขน้องภูมิล่าสุด
แวะเวียนไปหาน้องภูมิได้เพราะว่า ท่านใดที่มันเป็นทางผ่านไปคำชะโนดนะครับพ่อพี่น้องหิวข้าวหิวปลา เพิ่นเปิดแต่เช้าอยู่ดอกแวะเข้าไปหากินข้าวกินน้ำบัดนี้สิสรุปสู่ฟังว่าในส่วนตัวเลขของน้องภูมิเป็นลักษณะใด ว่ามีจังใดแน่ นี่ครับ เห็นบ่ครับเห็นชัดเจนบ่เอาเบิ่งให้นะทั้งไอ้หน้าจอหน้ากล้องก็ได้ เห็นบ่
เห็นอยู่ค่ะอันนี้เหลื่อมอันนี้เหลื่อมอันนี้เห็นอยู่ค่ะ
บ่ ติด ก็สิสรุปสู่ฟังว่า ค่อนข้างสิแน่ชัดแล้วในส่วนตัวเลขน้องภูมิว่ามีการเปลี่ยนแปลงว่ามีการเพิ่มเติมหยังขึ้นมาแล้วมีแต่เน้นย้ำลงไปเท่านั้น นะครับว่าตัวใด ตัวที่เน้นย้ำก็คือ0440นะครับโดยเมื่อวานนี้ที่ไปหยิบลอตเตอรี่ ให้คนที่เพิ่นมีโชคมีชัยนำกัน
เจ้าประจำ
เจ้าประจำวันต่อไปเจ้าประจำที่เพิ่นได้โชคจากน้องภูมิหลายแสนเนี่ยนะครับ ก็มาหยิบแล้วน้องภูมิก็หยิบไปที่4004ครับพ่อพี่น้องครับ โดยไปตรงกันครับเลขที่หยิบให้พ่อ04
904
904 3ตัวนะครับ
ค่ะ
แต่ว่า มี0หาแก้มมานำหน่อยนึงมี0หาแก้มมานำใบนึง แต่มันส่วนเลข43บัดนี้เลข43นี่เป็นเลขที่เพิ่นเว้าออกจากปากเพิ่นหลุดตั้งแต่ตองวัดเลยหลุดจากปาก4334แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นนี่ก็ไป ออกตั้งเลขต่างประเทศแล้ว แต่ว่าก็บ่เป็นหยังบ่แม่นว่าสิออกบ่ได้ไปออกต่างประเทศแล้วก็บ่แม่นว่าสิมาออกเลขไทยเฮาบ่ได้เลขรัฐบาลไทยบ่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างมีการหมุนเวียนมีการเป็นไปได้เบิดวันเถาะ จากนั้นแล้วก็ลองเอาไปวิเคราะห์ไปพินิจพิจารณา ในส่วน เลข15นะครับ เลข15กับ05ก็คือ เป็นยิบตองหมดเนาะเอาง่ายๆว่า หลังจากที่แกเว้า34แล้วแอดก็ได้ไปหาอยู่บ้านแกก็หยิบลอตเตอรี่เมื่อนั้นมีเจกินดาเข้ามาพอดี พอดีเจกินดาเข้ามาปั๊บ เจกินดาเปิดแผงขึ้นแกก็ลูบใส่เลยลูบใส่15ครับ ลูบใส่15นี่ล่ะ1551นี่ล่ะไป เพราะว่าแกหยิบให้ FC เจ้าหนึ่งก็คือหยิบ1551หยิบให้แอดนี่15แต่ว่าหยิบให้ FC เป็น51กับ05ซึ่งตัวเลขมันก็ตรงกันโดย ตัวเน้นเนาะน่าจะเน้นไปที่0440เพราะว่าแม่น้องภูมิฝันดีเมื่อนี้ถ้าฟังแม่น้องภูมินะครับที่มาเผาศพญาติเพิ่นและก็เพิ่นสิมาให้สัมภาษณ์อยู่นี่ นะครับบางที่ก็น่าที่ ไปถามมาเลขฝาโลงผู้ที่เพิ่นเสียชีวิตเป็นตัวใดอันนี้ก็บ่แม่นว่าไปลบหลู่ดูหมิ่นอีหยังเพิ่นดอก บ่แม่นว่าไปลบดูหมิ่นผู้ตายดอกวันต่อไปแต่ว่ากับความหมายเฮาก็เอามานำเสนอมาฝากมาต้อนกันเอาโชคเอาชัยกันก็เที่ย เพิ่นได้โชคได้ชัย เพิ่นให้โชคให้ชัยเฮาวันต่อไป สรุปว่าก็มี4004 5005 1551เป็นตัวเน้นนะครับเด้อนี่เป็นตัวเน้น นะครับสรุปนี่คือเป็นตัวเน้นละ แม่น้องภูมิวางสั้น แต่ว่าบัดนี้นะ9119นี่ก็น่าสนใจเพราะว่าเป็นอายุเด้ เป็นอายุ ญาติเพิ่นที่เสียนี่แหละ เอาง่ายๆว่าเป็นคุณปู่เฒ่าเนาะ
ปู ปู่ทวด
ไปตรงกันกับเลขพ่อยังก่อนอยู่มาเล
พ่อสน
พ่อสนอยู่มาเลที่ฝันว่าน้องไปบอกกับเป็น91119
เก็บ ค่ะ
มันเริ่มหลายตัวที่บาดนี้เลข เริ่มหลายตัวแล้วแต่ว่าในส่วนตัวของแม่เองนะครับมั่นใจคือมั่นใจ4004แล้วก็1991และอีกแนวนึงเป็นเลขเก่าที่เพิ่นฝันงวดที่แล้วเด้เนาะฝันว่าไฟไหม้ร้านเพิ่นบ้านเลขที่ก็คือ119นี่ ปัญหามัน ชวนให้คิดอยู่หม่องนี้ครับพ่อพี่น้อง แต่เมื่อนี้ก็สิได้รู้ความแน่ชัดกันละหลังจากที่เพิ่นเผาศพญาติพี่น้องเพิ่นเรียบร้อยเพิ่นก็สิมาให้สัมภาษณ์อยู่นี่ หรือว่าบางที่อาจจะไปสัมภาษณ์อยู่บ้านเพิ่นก็ได้
เผามื้ออื่นเด้อค่ะ
เผามื้ออื่นบ่เอา
ค่ะแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นจะเดินทางมาอยู่
โอ้เผามื้ออื่นแต่ว่าสิเดินทางมามื้อนี้เอาโอเคโอเคขอโทษขออภัยครับ เพราะว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นจะเดินทางมาก็เข้าใจว่าน่าสิเผามื้อนี้นะแต่ว่าที่จริงเผามื้ออื่นแต่สิเดินทางมามื้อนี้ก็คือสิมาถามความฝันล่ะได้รายละเอียดจังไหนในส่วนความฝันน่ะหลังจากที่เสี่ยง0440แล้ว ส่วน1991นี่ก็เสี่ยงแล้วนี่สิฝันว่าจังไหนมื้อนี้มีที่เด็ดจากแม่น้องภูมิ ฉะนั้นแล้วอย่าพลาดเด้อครับพ่อพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ทั้งช่องไว้นะครับแล้วก็กดกระดิ่งไว้นะครับสำหรับมื้อนี้ก็สิมีบวงสรวงใหญ่3อาจารย์ดังบ่ว่าสิเป็นปู่นาค
ปู่เดือนชัย
ปู่เดือนชัย
อาจารย์สายเขมร
อาจารย์สายเขมรนะครับสิมาร่วมบวงสรวงที่วัดพระแท่นมื้อนี้ก็ได้
หนูไปเบิ่งเมื่อกี้ก็
เดี๋ยววันนี้จะมีถ่ายทอดสด
ค่ะ
ทางช่อง
อีกสักครู่นี่แหละค่ะ
อีกสักครู่อีกบ่กี่นาทีที่จะถึงนี่นะครับแล้ว
ตอนนี้เพิ่นกำลังเตรียมอยู่
ก็จะมีไลฟ์สดทางแฟนเพจ บุญพาโชคแล้วก็บุญพารวยพร้อม เพราะว่าเดี๋ยวนี้แอด ก็เฮ็ดทั้งสองช่องทางทั้งแฟนเพจทั้งช่อง YouTube นะครับผู้ใดสะดวกทางไหนก็เข้าไปติดตามก็ได้ นี่ครับก็สรุปตามนี้เนาะ ล่าสุดนะครับน้องภูมิงวดวันที่16กรกฎาคม 65เลขทั้งเบิดก็มี 400 443 051 551 แล้วก็62และ9119แอดเบ้าเพื่อนแอดก็เคยเว้าว่าแอดฝันอยู่ฝันดีอยู่แต่ว่าแอดยังบ่ได้ออกไปหาเพิ่นแอดยังบ่ได้ออกไปหาทั้งที่ฝันว่าเพิ่นมีงานมีการนั่นล่ะบ้านเลขที่เพิ่นอยู่ทั้งบ้านแพงศรียังบ่ได้ออกไปเบิ่งเดี๋ยวสินำคลิปวิดีโอมาฝากมาตอนดอกอันนี้ก็ได้อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณ FC ทั้งหลาย นะครับที่เข้ามาติดตามรับชมทางช่อง นะครับเดี๋ยวจังไหนเฮาค่อยไปลุ้นกันว่า ในส่วนเลขทั้งบวงสรวงวัดพระแท่นนี่เพิ่นสิได้ตัวใดมาฝากตอนพ่อพี่น้อง FC นะครับ บ่ว่าสิเป็นเลขดีเลขเด็ดเลขดังอยู่ทั้งใดนะครับเฮาก็สิไปเจาะลึกนะครับนำตัวเลขมาฝากตอนพ่อพี่น้อง FC สำนักใดดังสำนักใดเด็ดจังซี่นะครับอ่ะ จังไดก็ เอาซ้ำนี้นะครับพ่อพี่น้องเนาะ คลิปหน้าเฮาก็ติดตามลุ้นกันต่อ